วันนี้เรามาฝึกทักษะการตัดต่อคลิปสนุกๆแบบนี้ไปเรียกยอดวิวกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถ่ายคลิปกันก่อนดีกว่าค่ะ
ยกล้อ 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 เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา สิบล้อมา เบรก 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 เบรกหัวเนี่ย เบรก เอาไปต่อทางตรง ทางตรง ขึ้นสะพาน จะไปไหนเนี่ย จะไปไหน ไม่บอกให้เบรกอะ เบรก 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 เบรก
อีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆก็ขึ้นไปอยู่บนรถแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศข้างทางตามนี้เลยจ้า เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการตัดคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ พอได้คลิปแล้วเปิดแอป Edit ขึ้นมาเลยค่ะ กดที่เครื่องหมายบวก เลือกแกลเลอรี่ วันนี้เราจะลบ background ด้วยการทำคลิปเป็นฉากเขียวก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราลบ background ใน CapCut เลยอะเราไม่ได้ใช้ตัว Pro เนาะ เราว่าผลลัพธ์มันออกมาไม่ค่อยดีอะไม่ค่อยเนียน เราจะไปโหลดรูปภาพสีเขียวใน Google ติดเครื่องไว้นะ แล้วก็เลือกรูปภาพอันเนี้ยเข้าไปเลยค่ะ กดเครื่องหมายถูก จิ้มที่คลิปฉากเขียวหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นกดที่ท้ายคลิปฉากเขียวค่ะ แล้วเลื่อนถอยหลังมาเอาประมาณนี้ก็พอ จากนั้นจิ้มที่พื้นหลังดำๆตรงนี้หนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Cut Out เลือกคลิปที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายถูก เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ รอระบบประมวลผลสักครู่ค่ะ Edit นี่มันดีอย่างหนึ่งนะ เราไม่ต้องลบ BG ให้มันยุ่งยาก เขาจะตัดให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ ฟรีนะ ไม่เสียเงิน เห็นไหมคะว่าข้อดีของแอป Edit นี้ก็คือ เขาจะตัดพื้นหลังให้เราอัตโนมัติค่ะ ส่วนถ้าเราอยากจะตัดเองเราก็กดตรงนี้ค่ะ เลือกเอง อยากจะได้พื้นหลังตรงไหนก็จิ้มเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนแอป CapCut อันนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะ เมื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการและกดติดตาม Object ค่ะ แล้วก็รอระบบประมวลผลสักครู่หนึ่ง กดเรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้คลิปฉากเขียวเอาไว้ใช้ในงานตัดต่อของเราแล้วค่ะ
ยกล้อ ยกล้อ
เสร็จแล้วกดเครื่องหมาย เสร็จแล้วกดส่งออกค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเปิดแอป CapCut ขึ้นมาค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เป็นวิวข้างทางที่เราเตรียมไว้ กับคลิปฉากเขียวของเราขึ้นมาค่ะ จิ้มที่คลิปฉากเขียวหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่าง กดค้างที่คลิปด้านล่างแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นจิ้มที่คลิปฉากเขียวหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชันลบ BG เลือก Chroma Key ค่ะ กดค้างที่วงกลมแล้วขยับเล็กน้อยค่ะ นี่แค่นี้ ตัวเราก็จะไปอยู่บนอากาศแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูก ใช้นิ้วสองนิ้วกดค้างที่ตัวเรานะคะแล้วย่อขนาดให้เล็กลงค่ะ ลากไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการ อ่ะ เอาประมาณนี้ และนี่คือคลิปที่ได้
ยกล้อยกล้อ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา สิบล้อมาเบรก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 หัวเนี่ยเบรก
เพื่อนๆ สามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียงและบันทึกคลิปวิดีโอเอาไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆ ได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ